งำมันงำ
เฮ้ยแม่งเก๋าจัดเลยดูดิไอ้ที่มันหวด
งำอุ้ย แม่งเอาดูดิ
รอได
ไอ้เหี้ย้งำ
เรียบร้อย
นี่แหละให้อาหาร
เดี๋ยวเชียนเดี๋ยวเชียน
เราเจอทอทั้งสองทอแล้วนะเว้ยต้องเจอดี serpent น่ะ
อยากเอามาเลี้ยงอยู่ไหนอยู่ไหน
<laughs> ตามหา serpent มาเลี้ยงนะครับตอนนี้ แหมตอนแรกจากตอนแรกที่โดนแม่งฆ่าตายนะ <laughs> กลางทะเลที่แพไอ้ ตอนนี้จับมาเลี้ยง เดี๋ยวช่วยมองหา ฝนตก
ตั้งแต่เราต้องไปไกลหน่อยวะ
เจอไหม
มันต้องอาจจะต้องไปไกลหน่อยอะพี่ไม่เจอ
ยังไม่เจอ ฝนตกมองอย่างยาก
เก้นรู้จักไว้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหลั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 ง
เออนิกนิกวนหลังวนหลัง
เอ้ย เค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 
ไป กลับหลังเลยกลับหลังเลย
กำลังวนอยู่กำลังวนอยู่
<laughs> มาเฉยมาเฉย
อะ
สวย
ติดแล้วกูนั่งก่อนเลย
มาเลย
มาไอ้สัตว์
เดี๋ยวตกเรือ เออเออ
ไปเลยไปเลยยาว
ปีนัทถ้าเตมินา
ซิงซิงซิง
ใกล้หมดแล้วบอกนะได้สลับกันนะ
ๆโอ้ยาวเหี้ยหลอดใหญ่เลยกูกินเนื้อมาเต็มอะ โอ้ใกล้บ้านเลย
ซิงซิง
เออโคตรแจ่มแบบนี้โคตรแจ่ม
ลมส่งลมส่งลมส่ง
ทะเลแม่งสีเขียวอย่างเงี้ยแม่ง
เฮ้ยหลุดหลุด
พี่นัทหลุด
เฮ้ยไม
หลุด หักเรือ่
ไม่จริงมันจะกลับแล้วอย่าให้มันกลับเฮ้ยมันยังไม่กลับมัน
เฮ้ย ลมส่ง
ตามเราวะ
เออมันตาม
เอ้ยตาม <laughs> ลมส่งแรงไปหน่อย
มันแค้นลากมัน เชือกขาดเหี้ยไกลเกิน
เดี๋ยวก่อน เอามันหายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
ลายโบ๊กแถวๆนี้แหละนู่นนู่น
ไอ้นี่ไงนี่ไง ไม่ติด
ติดปะ ติดไป
ไม่ติดวะเอาไปนัดติดแล้วเหรอ
ติดไปเลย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 
แม่ง แม่งชนเรือ
ออกเลยออกเลยเดี๋ยว
ต้องกลับเรือก่อนต้องกลับเรือก่อน
มันกัด เออกลางเรือแล้วพุ่งไปเลย
เอ้ยแน่กลับตัว
ถ้าแรงมากมันกัดเว้ย
เฮ้ย
ไปได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้
นัด
ฮะ
มันจะหลุดเหรอ
เฮ้ยหลุดขาดีมันสู้อ่ะ
เน็ตไม่ด
เน็ตไม่ดีไม่
เอ้าไอ้เก้นขี่ดิ
มันนิกยังไม่ลุกก็ดี
เก้นเคลียร์
มีคน
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าว
กำลังใช้อยู่
อ่ะ
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา ได้แล้วได้แล้ว วนแป๊บวนแป๊บมันอยู่ไหนแล้ววะ
หมุนซ้ายแหละวนซ้ายไป ไอ้เหี้ยมันลากไกลมากไม่ได้เว้ยนิก
มากูว่าได้นะเว้ยแต่ว่าต้องช้า
ไม่มันต้องอาจจะไม่ต้องใช้ความเร็วแบบ
ช้าช้ากว่านี้หรือเปล่าเออ
เออต้องใช้ความเร็วแบบสองอะมึงเปิดกลางใบอีกดิมันไอ้เหี้ยมันจะหายไปแล้วมั้ง
เร็วแรง
ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเลย
ไอ้เก้น
ติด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 
ไปไป
ไปโอ้ง้างหัวแดกติดแล้วใช่ไหม
เออติดแล้ว
ไป
จับอีกที
กลางใบแค่นี้พอนะ
เออไปสองอะแต่มันจะกัดเรือทันไงถ้าไปสองอะ
แต่ไม่งั้นมันจะไอ้นี่เด
กลางสลับกันก็ได้กลางสลับกันอะ
เอ้ยลายโบกลายโบก
เดี๋ยวก่อน ดูบ้านก่อน
ติดป่ะพี่
ไม่ติดไอ้เหี้ยติดเรือ
มันจะหลุดเหรอ
ติดเฮ้ยลายโบก
อ๋อ
เออติดแล้ว
ติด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 ไปไปไป
ว่าความเร็วขนาดนี้แหละกำลังดีแล้ว
ไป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 
ใกล้ถึงแล้วนะเกาะข้างหน้านะ
จะมุดจะมุด
ไป <laughs> เล็งหน่อย
โอ้ยเฮีย
เรือ
เล็งหน่อยก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่เรือได้อยู่ มัน70 เปอร์
สลับกันสลับเร่งสลับกันเร่ง มันจะมาแล้วเร่ง
เออสลับสลับสลับ
ฮึบฮึบโอ้ไม่ยังกัดถึง
อย่าเร็วมากพี่อย่าเร็วมากเดี๋ยวมันหลุด
เนี่ยไม่หลุดหรอกโอ้แม่งว่ายเร็วยิบหายดูดิ
เนี่ยสลับเชือกสลับเชือก ไปไปไป
ไป
เร็ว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  นิกนิกไปอีกทีเออสลับเชือกปลายโดนปลายโดน
ติดไม่ติดไม่ติดแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่งว่ายเร็วเหมือนกันเนี่ย
เฮียมันหลบหลบหลัง
ติดอยู่แค่ตอนนี้
ติดอยู่ติดอยู่
จัดไปนี่จะเข้าเกาะยังไม่ได้ดูเลยเกาะอะไรเนี่ย
เออสลับเชือกสลับเชือก
ไอ้นี่มันเกาะเพนมะเนี่ย
ลายโบก ลายโบกลายโบก
อ้าวลายโบกลายโบก
เดี๋ยว ข้างหน้าเกาะเพนมะวะใช่
เออเออเออใช่ใช่
ไม่
ไม่มีไม่เป็นไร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 พี่เอาเวลาขึ้นเกาะเพนเลย
มึงต้องหักไปทางนู้นดิ เฮ้ยมันมีกอบบิน
แล้วเราก็เดินไปเลยเหรอเดี๋ยวพาวนไปทางนู้นก็ได้
เออพาวนไปนู่นดีกว่า
ติดผมมาแล้วมันติดผมมาแล้ว
แป๊บนึง
ไม่เราลากขึ้นมาแล้วเราค่อยๆลากเข้าบ้านน่ะพี่นัท
หรอ
เออ
มันคืนบก
มามามา
เอาแล้วนิก
หลุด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 ใครลากหน่อยลากหน่อย
เอ้ยไอ้เก้นเก้นมึงขี่เรือไปดักหน้าเลยแล้วลากเข้าบ้านเลยขี่เรือไปข้างหน้านี่แหละขี่
แป๊บนึง ลมต้านเดี๋ยวตอนนี้แป๊บนึง
ไป ขี่ไปขี่ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดนยุงกัด
ไม
ไอ้เหี้ย
่ อย่าตายนะ serpent
ไม่จริงมันหนีมันหนี
ขี่ขี่
ลมต้าน ว่าเวลาเนี้ยโคตรเหมาะบัฟมังกร
มันวิ่งไปนู่นแล้วมันว่ายไปนู่นแล้ว
ลมแม่งต้านอ่ะเดี๋ยวตอนเนี้ย
เฮ้ยเอ้ย
ผมไม่ได้เลยต้องหนึ่งอย่างเดียวเฮ้ยมันออกฝั่งไปแล้วมันออกฝั่งไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันหนีไป
มารับหน่อยมารับหน่อย
แป๊บนึง
นิกวิ่งเข้าบ้านเลยได้ไหม
ฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งจะหนีแล้วว่ะเก้นมึงกลางใบอีกได้ว่ามันหนีไปแล้ว
ดูดิ มันดูลมดิ
มันมุดน้ำไปเลย
เดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่มารับหน่อย
เราไปรับนี้ก่อนละ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ยังอยู่ใช่
อยู่ปะ
อยู่แป๊บนึงนิก
เออลมพอได้ตอนนี้ลมพอได้
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
ใกล้แล้วเก้นใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไหนวะมันอยู่ข้างหน้าเลยปะเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ลมมาแบบ
เนี่ยเดี๋ยวมึงหักเลี้ยวมึงดูในแมปดีบ้านน่ะจะถึงแล้วอะ
เออเมื่อกี้ดูข้างหลังอยู่ไอ้ <laughs> ไปไหนแล้ววะไปนั่งไงนั่งไง
เหี้ยเอ้ยทำไมมันหนีวะ ไหนอะ
ที่เห็นมันอยู่แถวนี้นะ มันไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยแล้วเลือดเรือเหลือแค่นี้ไม่ไหวนะเก้นบอกเลย
เหรอ
เออ
งั้น
กลับเถอะ
กลับมาก่อน
<laughs> ไปไปกลับไปตั้งหลักเลย mark ไว้ก่อนเมื่อไหร่แถวเนี้ยปีนัด mark ไว้ด้วยเลย
เออ กูจำได้อยู่ เออ
ขยืบ โอ้เมื่อกี้แม่งจะถึงฝั่งอยู่แล้ว รู้สึกว่าจะต้องเลี้ยวขวาไปทางนี้ เนี่ยเมื่อกี้เราเจอแถวๆนี้นะเว้ย
อืมหมอกลงด้วย
ไม่ โอ้โหมืดแบบไม่มืดเดี๋ยวแต่หมอกแบบมองไม่เห็น
โคตรแย่ ละแวกนี้นะเมื่อกี้อะ
อืม
ยังไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นแล้ว
ไหนไหน ไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไง ติ๊กตาดีว่ะ เฮ้ยเลือดมันยังไม่เต็มเลยตัวเดิมเนี่ย
<laughs>
จับได้แล้วไป
เงื้อ
เลยไปเลย
ไปไปไปต้องซิ่งแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวมันเข้าจอกูตกใจไปหมด ติงแล้วตอนนี้บอกเลย
ซิ่ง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 
สายเกณฑ์ขยายแมปดีๆเพื่อน
โอเคโอเค
จัดไป
เอาให้ชัวร์รอบเนี้ย
ตรงไปตรงไปตรงไป
นี่แหละลมทรงพอดี โคตรแจ่ม ยังติดอยู่ใช่ไหม
ไปตรงไปตรงไป
ถ้าหลุดบอกนะจะได้ชะลอ
เออ
เหมือนมันเริ่มยื้อ แต่มันอ่อนแรงแล้วแหละ
เริ่มขยือเอ้ยแต่มันก็ว่ายเร็วตามทันอยู่นะ
มันจะงบมันจะงบ
อุ้ย เนี่ยมันยังกัดทันอยู่เลยดูดิ
งบ งบมันงบ
เออ
ลายโบกลายโบกลายโบก
เฮ้ยหลุดหลุดหลุด
ชะลอหน่อยพี่ชะลอหน่อย
ชะลอแล้ว
มันน่าจะยังตามอยู่นะ
ไม่ไม่หายไปแล้ว
ปีนัท ส่องไฟใส่มัน
หายไปแล้ว
อ้าว ไม่มา
มันหักกลับไปหน่อยดิ
<laughs> วกวกวก
หักตามลมอะ โอ้กลับไปเลย
นี่ทำไมพอมาไกลๆมันหลุดปะหรือมันไกลเกินไปปะ
เออมันจะหันหัวกลับด้วยมันเหมือนมันยื้ออะ
อยากกลับบ้าน <laughs> บอกกูอยากกลับบ้าน หรือจะขับแบบ speed 2ดีเนี่ยไม่ต้องเต็มที่
ก็แบบรอบแรกที่มึงขี่ก็กำลังดีแล้วนะ
นะ
เปิดเปิดปล่อยปล่อย
เป็นนั่นหรือเปล่าซ้าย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 หน้าซ้ายหน้า
ไหน
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วพี่หักหัวเลยหักหัวโค้งเลย มันตามแน่
กูยังไม่เห็นเหี้ยเลยวะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเกตเกตไงเห็นเกตเกต
ไหนวะ
ข้างหน้าเนี่ยนั่นไงขวามือ
ไหนวะ
ตามเนี่ยมันหนี หนี
แล้วหนีไปทางลมต้านน่ะดูดิ
หนีเข้าบ่อ
แม่งชอบหนีไปทางลมต้านอยู่เรื่อยเลยกวนตีนมาก <laughs> ปางยุบยับยุบยับ เลี้ยวเลยครับ
เจาะติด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 
ฮะ
ติดกับไปเลี้ยวแป๊บโอ้โห
ไป เลยไปเลยไปเลยไปเลย เรือเป็นไงบ้างพี่
โห แม่งคำรามดีจอสั่นอะ
เออ
เรือเป็นไงบ้าง
เลี้ยงในบ้านนี่ใหญ่อะ
วนแป๊บ
ไปไปแป๊บนึงเหลือโอเค80
จัดไป
โอเคโอเค
เก้นเปิดใบสองเออสลั
ค่อยตีวงพี่
บใบสลับใบพอมันใกล้พอมัน ขี่ใกล้แล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวกูบอกทาง
เดี๋ยวค่อยกระชากค่อยกระชาก
เออ
งั้นหลุด
อืม
เนี่ยเปิดไป
วนพี่ต้องตีวงกลับปะเนี่ยที่พี่ออกมาไกลอ่ะ
ไปสามไปสาม
ปื๊ส ปื
อ่า
เออมึง
๊สปื
ดูในแมปอะ
๊ส
เออ
เก้น
เอออย่างเงี้ยสวยสวยพี่สวย
ปื๊ส
ให้มันเดี๋ยวมันจะได้กระชากไป
เออกลางใบสามพอมันทิ้งอะเออพอมันกลับไปเปิดใบสอง
อ่า มามามาแล้วมาแล้วปื๊
สวย เออมันต้องอย่างนี้ว่ะ
สเล่งเล่ง ปื
มันต้องอย่างนี้ว่ะมันไม่กัด
๊ส
เลี้ยง
ด้วยมันกัดไม่ทัน
ปื๊ส
เลี้ยงมันไป
ปื๊สดิค่อยๆปื๊สไป
เนี่ยแล้วพอมันวกกลับค่อยเปลี่ยนใบ
เอ้ยแหลกแหลก
กลางก่อนกลางก่อน กลางกลางใบเฮ้ยวกกลับวกกลับ
เอ้ยวนวน
จะรอ
เบรกเลยเบรกเลย
เ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ
เออ กลางกลางกลาง
ออ
อ
ปื๊สโอ้โห
โอ
โอ้โห
้
ได้อยู่ 70 70 70เปอร์
63
เฮ้ยพี่ห่าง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 
ปื๊สอย่าเพิ่งปื๊ส
รถไปรถไป
เบาหน่อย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 เดี๋ยวพลาดโอเคโอเค
เบาแล้วเบาแล้ว
ดูบ้านทางบ้านด้วยเออไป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 
ไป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 
เดี๋ยวแม่งกัดแม่งแดก
โอ้
ไหวอยู่ไหวไหว
ไหวอยู่ไหวอยู่เรือใหญ่
กลางใบสามเลยเออ๊
ปื ด ค่อยๆเลี้ยงปื๊ดเข้าไปเฮ้ยมันจะวด
ใบสองเออ
เบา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 
กลับวกวกวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมุดมุดมุด
ใบหนึ่งใบหนึ่ง ใบสามใบสาม
เฮ้ยมามาแล้วมาแล้ว ปื๊ดเอาม้วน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 
จะรอไว้จะรอไว้
แม่งม้วนแม่งม้วนแม่งม้วน
กำลังสวยกำลังสวยอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
กำลังกำลังสวยกำลังสวย
โอ้โหหมอกลงหมอกลง
เดี๋ยวมึงไปจอดตรงรังผึ้งเลยนะเดี๋ยวให้นิกลากเข้ารูนั่นเลย
ได้เลย เดี๋ยวลมหนึ่งแล้วกันค่อยๆไปเดี๋ยวแม่งหลุดตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเออ เลือดเหลือเรือโอ้โหคำราม <laughs> แม่งคำรามน่ากลัวสัตว์ไอ้
<laughs>
คำรามมันคำรามมันคำราม
เหี้ยดูดิ
ไอ้
กำลังสวยกำลังสวยพี่
อะ กันน่า
ตีตีตีวงเข้าเกาะแป๊บ
พี่ นัทเดี๋ยวพี่นัทเตรียมไอ้นี่เลยนะรอผมเผื่อผมหลุดอ่ะ
เออตีวงเข้าผึ้งไม่ต้องจอดลงเรือนะไปตรงแถวช่วงกลางผึ้งระหว่างบ้านมึงกับรังผึ้งอะเช่น
เดี๋ยวพี่นัทจะได้
ตรงช่วงนั้นนะช่วงลงฝึก
มัน ตรงนั้นมันคือบ้านกูแล้วฮะ
ในบ้านมึงนะ
เออเอาเข้าไปในเอาไปเข้าไปข้างในให้ลึกที่สุดอ่ะ
ไป เออ
มันจะได้หนีออกมายากหน่อย
ไป
กำลังสวยกำลังสวย
ตามมาตามมาไปสาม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 
ไปยืม
เออ
เลี้ยงเลี้ยงเฮ้ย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 
สอง สาม
กลับมากลับมาเออ เงียบไปแล้ว <laughs> แม่งเงียบเรือก็
มันการ กี่เปอร์เซ็นต์พี่กี่เปอร์เซ็นต์
ไหวอยู่
ลมมันสวนปะเนี่ยมันเบอร์หนึ่งแล้วต้องกดเบอร์หนึ่ง
สี่ สิบ
เออ
เออมัน
แล้วพี่จะได้ไป
ลมสวนว่ะ ต้องพาย
แม่งกัดแตกแน่
ต้องพายแล้วตอนนี้
ต้องพายต้องพาย
ไหวอยู่ไหวอยู่ถึงอยู่
ไหวไหมทันอยู่ปะ
ไหวไหวไหว
เนี่ยแค่ตรงไปข้างหน้า <laughs> ข้างหน้าเท่านั้นเห็นต้นไม้อยู่ฮะ ต้นไม้นั่น
โอ้
stamina มึง
ย อยู่อยู่ผมอยู่
ฮะ
stamina ผมไหว
เห็นต้นไม้ข้างหน้าไหมนั่นแหละต้นไม้พึ่งแล้ว
เออ
งั้นพี่นัทเตรียม stack หน่อยนะเตรียมรอ
เออ โหมันกัดยับเลยว่ะเหลือ30แล้วมั้ง
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮียละ ทันปะเนี่ย
ทัน
โตแล้วลมอย่างแบบโคตรต้านต้านเหมือนแกล้งกัน
อ่าเฮียแล้ว
ไม่ไม่
ถึงปะเนี่ย
ถึงถึง
ยังไงเห็นเป้าหมายข้างหน้า
ใกล้แล้วนิดเดียว
จะถึงบ้านแล้ว อย่าเพิ่งหลุดนะเว้ย
ขอให้ได้ขึ้นบกขอให้ได้ขึ้นบก
แล้วลม
นิก
เดียวนิด
แม่ง
stamina โอเคปะ
เดียว จอจอเลยขอจอจอ
หลุดปะเนี่ยอย่าเพิ่งหลุดนะ
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
เพจเพจเพจ
โอเคโอเค ขึ้นบกอุ้ยเฮ้ยเฮียตกใจอยู่ดีก็วาร์ปแล้วก็
โอ้
<laughs>
เลย
ชูหน้า
เฮ้ยหลุดปะวะ
ไปติดอะไรอ่ะ
มันติดกูอยู่มันติดกูอยู่กูเทรดไปแล้วกู
อ๋อโอเคพี่โอเค
นี่คือ
ลากมาลากมาลากมา
ติดอะไรใช่ไหมโอเคได้ลงเรือละ
เฮ้ยมันติดไรอ่ะพี่มันติดไรอ่ะ
นี่ไงลากอยู่ลากอยู่
โอเคโอเค
แล้วเรือทำไมมันค้างอย่างงี้วะเนี่ย เดี๋ยวเอาเรือเทียบฝั่งแป๊บนึง เออมองไม่
เออมันช้ามัน delay อ่ะ
ลากมันลง
เฮ้ยถึงว่า
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยแล้วขึ้นยังไง
ไม่มา
กระโดดขึ้นมาด้านข้างดิ
ที่ stamina หมด
เฮียแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมปัก
เว้ย
ผัดกันปากผัดกันปาก
เฮ้ยบอกว่าผมจับอยู่ผมจับอยู่พี่ผมจับอยู่ผมจับอยู่
เออ
ผัดกันปาก
เออได้ละ
โอ้โหหางหาง
เอ๋
นิกปิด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 รูเอาไม้มาปิดรู
ปิดรูปิดรูปิดรู
ไม่มีไม้ไม่มีไม้
คอวูด มีคอวูดมั่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่มีคอวูด
ปิดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอาตรงนี้ก็ได้เนี่ย ปึ๊บปั๊บเอ้ยเฮียอะไรตัวอะไรตีตัวอะไรตีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปิดละ
สวย
<laughs> กูอยู่ในบ่ออย่าพึ่ง stamina หมด
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยว
ฆ่ามัน
เฮ้ยเหี้ย
ได้ดูชนแล้ว
โอ้ดีนะมันไม่
เก
ดีนะไม่เข้าซอก
เกณฑ์เข้ามาเร็วโอ้โหดูดิ
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
เฟี้ยวอะ สุดว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเฮ้ยมันเลื้อยขึ้น
โอ้โห เออไม่เป็นไรเรามีที่กั้นเรามีที่กั้นเราต้องเอาไม้มาสร้างหลังคาปิดให้หมดนะปิดขอบขอบอะ
เจ็ดบ่อปลา
เย้เป็นคนเฟียวอ่ะ
เนี่ย
ตกได้วะเอาเบ็ด
<laughs>
เอาเบ็ดตกมาได้วะ
ไอ้เหี้ย ความคาดหวังเราแบบสุดแล้วอะได้แล้วว่ะ
สำเร็จแล้วว่ะ
ไปแล้ว พอเข้าไปใกล้มันจะมีได้ยินขึ้นว่าได้ยินด้วยนี่ใช่ไหม
มันคำราม
เออโอ้โหเหี้ย
<laughs>
เหี้ย
จอสั่น
แอบ โคตรเฟี้ยว
คำละ คำรามโชว์ไง งูยักษ์ เฮ้ยอย่าเบียดกันที ไม่ ถีบ เฮ้ย เฮ้ยเกือบตกกูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยนิกหากวางหาอะไรมาให้มันกินหน่อยดิ
เออเดี๋ยวผมหาก่อน
โหแล้วดูหางมันดิ
เดี๋ยว เอามาเปลี่ยนตรงนั้นก่อนมัน ไม่แข็งแรงไม้ธรรมดา
เขาเอาหินมาล้อมอีกชั้นไหมพี่นัทเป็นไอ้ดังโค้งอ่ะ
เดี๋ยวเราเอาไม้ปิดเป็นไอ้นี่เลยก็ได้ที่ดูข้างบนอีกชั้นนึง
โหแล้วดู
ไม่หมายถึงตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยทำเป็นหินน่ะเป็นหินผสมไม้
ได้แต่งเติมเพิ่มเลย ไอ้เก้นมึงมาเอานี่ไปหน่อยดิมาปูนมึงอะ
ดูหางมัน เออมัน แล้วหางแม่งแบบเลื้อย <laughs> ขึ้นมาบนหินอะไรเงี้ย ขึ้นมาขอบบ่อ
เดี๋ยวจะ
บ่อไม่
แบบน้ำตื้น
บ่อยไม่กว้างบ่อ
เฮ้ยนี่แหละ
ปีนั้นลงไปขุด
เดี๋ยว
<laughs> ลงไปขุดเพิ่มดี
แล้วจังหวะแม่งคำรามคืออย่างเถื่อนเลย สั่นทั้ง
เออ
สั่นทั้ง map กลัวพวกกีกี้ไม่กล้าเข้ามาแล้วเนี่ย
<laughs> เออมันตัวกันกิกี้นะ
คำรามนี่แบบน่ากลัวสัส
อยากจะรู้ว่ามันจะมาถึงนี่หรือเปล่า
เอาโทรมาบวกกับไอ้เนี่ย
เฮ้ยพี่ เฮ้ยทำไมมันนอนนิ่งอย่างนั้นนะ ตายปะเนี่ย
ตายต้องหากวางหาอะไรมาให้มันกิน เลือดมันใกล้หมดไงต้องมันต้องได้กินอะไรเออ
ใช่เหรอ โอ้กำลามอีกแล้วเก่าเหลือเกิน
เนี่ยเลือดมันเหลือไม่ถึง 50%
เฮ้ยหันมัน หันมาหากู
โอ้โฮแล้วดูหางแม่งเลื้อยขึ้นมาถึงข้างบน
ฮึม ได้ยินกูไหมเฮ้ยลงมาว่ายเล่นกับมันได้เว้ยไม่ทำอะไรดูดิ
เหรอ เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
กูก็ไม่ยังไม่กล้าเข้าใกล้แบบใกล้มากอะ ใกล้มากแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวแม่งเงียบขึ้นมาหาไอ้เหี้ย พญานาคแบบเชื่องอะว่ายเล่นได้เว้ย
เออ
ขอให้อาหาร serpent ก่อน
เอ๊ะดูดีมาระยะใกล้ได้เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วอุ้ยแงบแงบ
เออ <chuckles> นี่ไง
แงบเออไม่
<chuckles> ตัวระเบิดทีนี้ เป็นอาหารให้ serpent ไปแล้วมึงน่ะ
<laughs>
ลงไป ไม่ขึ้นหรอก <chuckles> เป็นอาหารให้ serpent
ออกไม่ได้ โอ้แล้วตรงนี้มันไม่มีที่ออก โอ้โหงูยักษ์ โบอางูยักษ์
ตื่นเต้น <chuckles>
ต่อยแม่ง เฮ้ยโมโหเริ่มเย็นแล้วแม่งน้ำเป็นสีแดงอีกอะดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  อย่าเพิ่งดึง โอ้โห ถึง ไม่ มันติดหาปูนก็น่ากลัวนะเว้ย โอ้โห ตัวมันใหญ่อะ แบบพญานาคมันคือพญานาคเลยเนี่ย
<chuckles>
ลากลากลงบ่อ
เออ แค่งูทะเลเก้น
ต้องรอมันฟื้นเลือดนะเดี๋ยวมันตายชิ
เป็นยังไงเริ่มลงบ่อเต็มตัวแล้วเนี่ยเฮ้ย
ต้องลงไปคุย
ลงแล้ว
เห็นเปล่ามันพอถ้ามันลึกอะเห็นเปล่า
เออว่ะ
บ่อมันใหญ่แล้วตัวมันหดได้
เนี่ยดูดิ เฮ้ย <laughs> โหคราวเนี้ยไม่กล้าลงแล้วถ้ามันว่ายแล้วอิสระแบบเนี้ย
คือถ้ามันอยู่แบบเนี้ยมันจะขดตัวไปมาไปมาไงแบบกลมๆอะเราจะได้ดูมันได้
เดี๋ยวลองอีกสักทีว่ามันจะดุไหม เฮ้ยลงตรงนี้ไม่เป็นไรทำอะไรได้เอ้ยมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย
เก้นขุดเร็ว
หน่วยขุดลอกหน่วยขุดลอก
เจ๊โคตรเอา เหมือนพวกให้อาหารในบ่อจระเข้อะ <chuckles>
<laughs>
โคตรแบบ เหี้ยท้าทายอำนาจ ล่อตีนจัดๆอะ ดูดิอยู่ต่อหน้าเลย น่าโดน
ด้วยนะ ขอถีบหน้ามันสักทีดิอืม อืมไม่โดนไม่โดนไม่เอาไม่กล้าเข้าใกล้กว่านี้ <laughs> เหี้ย
มันเป็นดินตื้นเนี่ยแล้วหางมันก็ปาดขึ้นมาบักพอดีเออนะลากมันก็ได้ เออ
เหี้ยละเหี้ยละ
เออ
แล้วก็แดกนิกกันนะ
เหี้ยละ
เนี่ยปกติแล้วเห็นเปล่ากูบอกแล้วบ่อไม่เล็ก
อืมนิกขุดดิ
เล็กเลย มันบักเฉยๆตรงนั้น
นิกขุด
เราเว้ย เลยแบบจะสู้เนี่ยเห็นเปล่ามันขึ้นคอเหลืองๆอะ มันจะมาเนี่ยเห็นเปล่ามันขึ้นตกใจเนี่ยแสดงว่ามันกลัวเราอย่าไปอยู่ใกล้มันมากดิ
ไม่มันขึ้นแบบจะเอาเว้ยมันจะเอามันเห็นเราอะไรอย่างงี้
เออมันจะเอาแล้วเนี่ยมันได้แล้วเนี่ยมันได้มุเหลี่ยมมันแล้วล่ะ
ดูดิ ดูดิ กูไปตรงไหนมันก็จะเอาอ่ะดูดิ
เราก็อยู่ห่าง
จะเอาอ่ะ
ดิ
งูแบบจะเอาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยหล่นหล่นหล่นไม่ขึ้นไม่ขึ้น เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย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 
เอาแล้ว
มันฟ้า
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เอาแล้ว
แย่
เดี๋ยวตายพี่เกศให้มันรีเลือดก่อน
เออเลื่อนมันขึ้นเหมือนกันนี่หว่า
เออให้มันรีไปก่อน
แล้วออกยังไงเนี่ยประเด็นตอนเนี้ย
ให้มันพัก
<laughs> แถวนี้ว่าอ้าว
เฮ้ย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 
อ้าวท้าทายอำนาจ
โอ้โฮห่าน
ไอ้วกมัน
ห่านมาถึงแล้ว
ไอ้ดูดิดูดิมันพยายามจะวกหันมาเว้ยดูดิ
ห่านมาถึงแล้ว
น่ากลัววะนิก
โอ้โฮดูมันสะบัดหางนี่โคตรน่ารักอะ
ออกหน่อย
คำรามโชว์ไปท
อื้อีหือ รอคนไปหล่นตรงกลางอะนะ
เออ นั่นน่ะคือเป้าหมายต่อไป
ไอ้แล้วแบบถ้าแม่งตอนมันอยู่ตรงกลางงี้พอดีอะนะอื้อหือบอกเลย
เข้าปากเลยอะ
ไม่จริงมันจะขาดมันจะขาดมัน
อา
เฮ้ย
งับ
เอากิกกี้ให้มันกินเร็วนิก
เฮ้ยเอากิกกี้กิกกี้
อืมล่อกิกกี้ให้มันกิน โอ้โฮมันคำราม
นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว
เอากิกกี้มา ฮือ <laughs> เรียบร้อย
มันแดกวะ
ไม่รู้ลงมาแล้วตัวนึง
ไหน ไหนวะกิกี้ออยแล้วแล้ว
ยังไงอยู่ในน้ำอ่ะ
แดกไหมแดกไหม เฮ้ยแม่งแม่งเอาเฮียเฮ้ยเกิด
แดกไว้เฮ้ยมันสู้ ไอ้เหี้ยมันสู้
กิกี้แม่งสู้เฮียเอ้ย
เวรแล้ว
กิกี้แม่งเอาว่ะเฮ้ยกูว่าเดี๋ยวมันก็แดก
เนี่ย
เดี๋ยวมันก็แดกได้ถ้ามันกิกี้มันตีอ่ะเดี๋ยวก็หันมาแดกกูว่า
กูว่าต้องเป็นกวางวะ
เออแล้วเป็นกวางกวางมันไม่สู้อะต้องเคลียร์กิกกี้ออกว่ะเดี๋ยวแม่ง serpent ตาย
serpent กำลังรีเลือดเลย
เอาเรียบร้อยเหี้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้โห
คลาม
แตกหนึ่ง
เต็มคาม
เป็นไงล่ะนี่บอก serpent บอกอย่าให้กูตั้งหลักได้
โอ้โฮ
แงบก็ให้แงบแงบเออ
งาม ใช่ ถ้า
เงียบเหรอ
งำมันงำ
เฮ้ยแม่งเก๋าจัดเลยดูดิไอ้เหี้ยมันหวด
งำอุ้ยแม่งเอาดูดิ
ก็ได
ไอ้เหี้ย้งำ
เรียบร้อย
นี่แหละให้อาหาร โอ้แม่งโคตร
ดี
<laughs> โคตรได้ไอ้เหี้ย
เลย
บ่อเลี้ยงปลา
เก้นลงมาเดินตรงรูนี้ <chuckles>
<laughs> <laughs> มาให้แหลก นะวนวน เฮ้ยมาคำรามคำรามเฮ้ยมันมาแล้ว ยัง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  เดี๋ยว ทางขึ้นทางขึ้น โอ้โห มวยทะเลมวยทะเล เฮ้ยไปมา นี่กูมีซอกกูมีซอก เฮ้ยโอ้โหดูแม่งมาดิ ไอ้ขี้
ไม่โดนหรอกพี่
ดีนะขึ้นบกทันเฮ้ย นี่ไง
<chuckles>
<laughs> ดีนะขึ้นบกทันเนี่ยไม่งั้นแม่งหันหัวมาแล้วนะเมื่อกี้
ใครทำเก้นได้
มวยทะเล มา กูจะไม่อยู่ขอบริมแล้ว
ไปนอนก่อนนะ
เออไป ได้งูยักษ์จับมาตัวหนึ่งพอใจแล้วตอนนี้
เออ เดี๋ยว ได้ข่าวไอ้
เดี๋ยวพวก
ไอ้สัสกว่าจะได้มาได้โอ้โฮพยายาม ตัวนี้นี่กูรักสุดเลยนะ
เออห้ามตายบอกเลย
ลูกเล่นเยอะนะมีคำลงคำรามไอ้นี่นี่ <chuckles>
พรุ่งนี้ทำบ่อใหม่ให้มันดีกว่าใหญ่ๆเนอะหน้าทะเลเลยนะ <laughs> ไป ไหนบอกจะไปนอน
<chuckles>
เออ
โคตรเหี้ยเลย
เข้าบ้านเดี๋ยว
เข้าบ้าน
<chuckles> ต้องไปนอนแล้ว
เจอกัน
เจอ
แชร์กัน
กัน